ไม่มีใครทานน้ำก่อนไหม มีใครทานน้ำก่อนไหมคะก่อนสัมภาษณ์
ทานน้ำทานน้ำไหมไม่เอานะโอเค พร้อมค่ะ
อ้าวเขาบอกวันนี้ได้เริ่มบวงสรวงแล้วผมเป็นไงกันบ้าง เราคนนี้
อืมกันบ้างถามผู้กำกับก่อนละกัน
อ่าผู้กำกับก่อนครับ
อาได้ ก็ เราเราบวงสรวงครั้งแรกนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องพนออะไรเงี้ยฮะแล้วก็ คือจริงๆต้องต้องบอกว่าเชื่อว่าหลายๆคนส่วนใหญ่จะเฝ้ารอกับภาพยนตร์ เรื่องนี้คือ
ครับ
เชื่อว่ามีหลายคนที่เหมือนเหมือนรอว่าเราจะมีการอ่าสานต่อจากหนังเรื่องลองของ ซึ่งคิดว่ามันหนังหนังภาคแรกมันตั้งเกือบ ยี่สิบปีได้แล้วอะไรนะฮะแล้วก็จริงๆมันโปรเจกต์เนี้ยเราเคยคุยกันมาพักหนึ่งแล้วล่ะครับว่าเราจะมีการอ่า เหมือนผลิตเหมือนสร้างหนังที่เป็นจักรวาลของลองของขึ้นมา แล้วก็มาปีนี้ฮะที่ที่รู้สึกว่าทุกอย่างมันมันพร้อมแล้วก็ทางไฟตาก็อยากที่จะผลิตหนังเรื่องพนอคือพอพอเราพูดถึงคำว่าลองของเนี่ยภาพแรกๆที่ทุกคนจะนึกถึงพร้อมๆกับชื่อหนังก็คือชื่อพนอซึ่งเป็นตัวละคร ที่เป็นตัวนำในเรื่องฮะ ก็เราก็เลยรู้สึกว่าอ่ะเราเราอยากจะเล่าในมุมที่ที่ทุกคนยังไม่เคยเห็น ในเรื่องในในชีวิตของตัวพนออะไรเงี้ยครับก็เลยมีการพูดคุยแล้วก็ อ่าเขียนบทขึ้นมาเพิ่มเติมขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วก็จะถ่ายอยากถ่ายทอดในมุมที่ทุกคนไม่เคยเห็น ที่ว่าพนอเขาเจอเรื่องราวเหมือนไสยศาสตร์อะไรมาบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็ถ้าพูดถึงหนังในในในเรื่องลองของอะไรมันก็เป็นเหมือนตำนานที่ทุกคนแบบ รู้ว่ามันจะเป็นเป็นหนังไสยศาสตร์ที่ที่ทุกคนกล่าวถึง ฉากจำฉากจำที่ทุกคนจำได้อะไรในหนังเรื่องลองของมันยังติดตาทุกคนอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็ตัวละครตัวนี้ยังยังฝังใจทุกคนอยู่ เราสังเกตว่าทุกวันครูวันที่สิบหกมกราคมเนี่ยพอพูดถึงคุณครูปุ๊บเนี่ยจะมีตัวละครคนนี้ขึ้นมาตลอดคือครูพนออะไรพูดถึงตลอดเวลาเราก็เลยว่าอ่ะวันนี้ปีนี้เราพร้อมแล้วที่จะทำขึ้นมาอะไรก็เลยผลิตขึ้นมาครับแล้วก็วันนี้ได้ได้เริ่มที่บวงสรวงครับ
อ่ากับนักแสดงบ้างครับผมใครรับบทยังไงอะไรไงบ้างครับผม
ตอนนี้เรียกว่ายังไม่รู้นะคะว่าใครคือภูพนอใช่ไหมคะ
ค่ะก็ต้องค้นหาต่อไปนะคะว่าใครคือพดอนนะคะ ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ดีใจวันนี้เป็นวันที่ฤกษ์ดีงามดีนะคะ
สำหรับนักแสดงเองเคยดูเรื่องลองของกันบ้างไหมครับ
เคยได้ยินกิตติศัพท์มากกว่าค่ะแล้ว
เออ
รบกวนขวัญพูดดังนิดนึงนะคะ
ก็ ได้เลยค่ะเคยได้ยินกิตติศัพท์แล้วก็ความเขาเรียกว่าน่าสะพรึง <laughs> เรียกว่าไม่กล้าละกันค่ะเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยกล้าดูหนังประเภทนี้แต่ได้แสดงหนังประเภทนี้พอสมควรแต่ว่ารอบนี้คิดว่าต้องดูแล้วแน่นอน
อืม
แล้วก็แต่ว่าได้ไปดูเรียกว่าเป็นแบบฉากสั้นๆอะไรแบบนี้ค่ะเพราะว่าไม่ไม่กล้าดูทั้งเรื่องจริงๆค่ะ <laughs> เพราะมันได้ยินว่าน่ากลัวมากเป็นหนังที่แบบขึ้นชื่อของเมืองไทยจริงๆค่ะ
ครับ
เคยดูเรื่องนี้ไหมครับเคยดูเคยดู ลองของไหมครับ
เคยดูครับผมก็เป็นหนังที่โตมากับเราเนาะ
เออ
ใช่ ก็หนังออกเพิ่งแบบสองสามขวบเอง <laughs> ใช่ก็ตื่นเต้นนะครับผมภาพยนตร์เรื่องแรกของเราก็ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ
ขึ้นขึ้นมาข้างหน้าหน่อยครับผมขออนุญาตครับ
ค่ะ ก็ขอบคุณพี่ตั้มแล้วก็ Five Star ด้วยนะคะ ที่ให้เป็นส่วนหนึ่งในพนอนะคะ
ละลาย
จริงๆเป็นโปรเจกต์ที่ดีมากๆ แล้วก็สำหรับบทบาทแบบที่ว่าแสดงก็ยังไม่เคยแสดงแบบนี้ที่ไหนมาก่อน ก็รอติดตามดีกว่า
ครับ เอ่อในฐานะนักร้องนักแต่งเพลงนะครับ ก็นี่เป็นการรับบทในฐานะนักแสดงครั้งแรกนะครับ หลังจากที่อ่านบทแล้วรู้สึกว่ามีความน่าสนใจมาก น่าสะพรึงกลัว แล้วก็อืมมีอะไรหลายอย่างที่น่าติดตาม แล้วก็ ส่วนบทของผมเองก็มีอะไรที่คาดไม่ถึง หวังว่าจะได้ได้รับชมกันเร็วๆนี้ ชวนมากินต้มข่าไก่กันนะครับ
ต้องบอกพี่น้ำตาลครับ
พี่น้ำตาลค่ะ
กำลังกำลังกำลังบอกผู้กำกับอยู่เลยว่าจะมีฉากต้มข่าไก่ไหม <laughs> ก็ต้องดูค่ะต้องติดตามดูค่ะว่าใครจะได้เป็นพนอตัวจริงนะคะ แล้วก็ยังไงฝากด้วยค่ะ เรื่องแรกต้องขอบคุณทาง Five Star มากเลยที่แบบให้ให้ตาลมาเป็นแบบตัวหนึ่งในภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ
ครับผมกับหนังเรื่องที่มีเกี่ยวกับว่าความเชื่อความเฮี้ยนความอะไรแบบเนี้ยนะครับผมนักแสดงแต่ละคนเขาเรียกอะไรมีความมีความกังวลในมุมไหนด้านไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับตันไม่น่าจะกังวลค่ะเพราะว่าเล่นผีเยอะมาก <laughs> คือเล่นเรื่องผีมาเยอะมาก แต่ก็อันนี้ก็จะเป็นแบบเรื่องของแบบไสยศาสตร์เรื่องความมูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นอีกอีกอย่างหนึ่งที่เราได้ท้าทายตรงนี้ก็น่าสนุกดีค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็เคยผ่านผีเข้ามาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของไสยศาสตร์การมูเหมือนที่พี่น้ำตาลบอกนะคะ ก็จะเป็นอีก character หนึ่งแล้วก็เป็นอีกแนวหนึ่งนะคะ ก็อยากให้ทุกคนติดตามกันนะคะ
เจอมีพี่ตั้มบอกว่ามีคนดูแล
คนเดิม
ครอบครอบครู อะไรนะ
ก็จะมีทำพิธีก่อนถ่ายอะไรเงี้ย
ทำพิธี ก่อนถ่ายอยู่ตลอดคิดว่าไม่กังวล
คุ้มครองอะไรเงี้ยใช่
เออเออ
นะคะ
ตอนแรกก็ไม่กังวลหรอกครับ แต่ว่า
ตอนนี้เริ่มแล้ว <laughs> ตอนนี้เริ่ม
เดี๋ยวเล่าเรื่องผีให้ฟัง
ใช่พอแบบเราได้เริ่มมาทำงานอะไรเงี้ยหลายๆคนก็บอกว่าแบบเอออาจจะแบบมีเจอของจริงบ้างอะไรเงี้ย
เออ
กลัวมาก
คือถ้า ถ้าถ้าทุกคนจำจำจากหนังลองของได้ เราจะรู้ว่ามันน่ากลัวทั้งพิธีกรรมหรือบทสวดที่ที่เคยใช้ในหนัง ซึ่งเวอร์ชันเนี้ย คนที่มาเป็นผู้เชี่ยวชาญที่จะคอยดูเรื่องพิธีก็คนเดิม <laughs> ก็ยังเป็นคนเดิมอยู่ที่จะมาคอยแบบว่าเอาพวกพิธีกรรมต่างๆบทสวดอะไรที่มันเป็นของจริงอะไรเงี้ยมาใช้ในหนังเรื่องนี้เหมือนเดิมอะ ก็เพราะฉะนั้นการันตีเรื่องความ น่ากลัวสมจริงทุกอย่าง แต่ว่าเราก็จะคุ้มครองนะแต่มันจะมีแบบว่า
ทุกครั้งที่ตั้มใช้